นายน้อยกับเคล็ดลับหน้าเด็ก เมนูนี้อร่อยแน่ทำให้ไมเคิล
สวัสดีครับคุณลูกค้า
และมีเอารถไปทำสักหน่อยใช้แล้วก็ต้องดูแลรักษา
เดี๋ยว
ใช้เวลาประมาณกี่นาทีครับ
เนาะ
ประมาณไม่เกินสี่ชั่วโมงครับ
อ่าโอเค
บวกบวกไว้ก่อนแต่ว่าเอารถมาทิ้งให้เลยครับ เดี๋ยวดูแลให้
ได้โอเคครับผม
นี่ครับขอบประตูขอบคุณนะครับ เดี๋ยวจัดการให้ครับ
จ้า
คลิปนี้น้องไดน่าถ่ายแข้งน้องบ่าวจะฟ้องนิกกี้วู้งานไม่ช่วยแพ็คเสื้อแถมมีหลับอีกซะด้วย
ขอ L สามตัวถุงหนึ่งกับ เอ็กซ์ แอล สองตัวหนึ่งถุง
เอ็กซ์ แอลสาม
เอ็กซ์ แอลสามตัวหนึ่งถุง เอ็กซ์ แอล สองตัวหนึ่งถุง นอกนั้นอย่างละหนึ่ง
ทำไมพี่ยินตื่น โอ้โห ทุกคนช่วยกันทำงาน ทุกคนช่วยกันทำงาน
อยู่คนเดียวพี่ฝน ผมไม่อยู่คนเดียว
สองสามมิเตยไดน่าน่ารักน่ารัก
ปิดท้ายด้วยภาพเปียโนโพสต์อัปเดตผ่านสตอรี่ให้ได้กดไลค์ love กันนะทุกคน